ว่าสเปกเล็งๆไว้
อยากได้สเปคหลักๆอะไรก็ห้าสิบขึ้นเมื่อ
อ๋
ห้าสิบขึ้นเมื่อเนาะ
แม่นบ่มักวัยรุ่น
อ
เออ
เพราะว่าเฮาก็แก่แล้วจังซี่เฮาสิไปเอาใจวัยรุ่นก็คือสิบ่ได้นะ
สมมุติว่า สั้นก็สี่สิบสี่สิบห้าสี่สิบขึ้นไปรุ่นนั้นจ้ะเนาะเพื่อว่ารุ่นนี้ก็สนใจ
แม่นก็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 ล้มๆกันเบิ่งกันเนาะสี่สิบขึ้นไปก็ก็ก็ล้มเบิ่งจังซี่นะ
โดยแม่
ลองคุย
แต่
แม่น
เบิ่ง
ว่าตามสเปคที่อยากได้อะไรก็อยากได้ห้าสิบ
โดยโดย
หา
ขึ้นเมื่อ
แม่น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 
หาได้เป็นเมื่อเนาะ
เป็นพ่อห้างพ่อหมายบ่ดีจังซี่
โดยแม่นล่ะเพราะว่า
โดย ได้เบิดเนาะ
แม่นขอแต่เพิ่นบ่รัง
โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สวัสนาเบิดสกูสู่คนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องทางพังไทยหรือว่าพังลาวหรือว่าต่างประเทศ ก็มาพบมาพ้อกับสาวาสนาต่อเวลาบ๊ายบายมื้อนี้เนาะมื้อนี้สาวาสนาก็เลยเดินทางมาทางเซโนคือได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมาหาสาวโสดหน้าใหม่ยังบ่ทันเปิดใจเพิ่นเปิดเป็นครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ทันได้ฮู้ว่าเพิ่นได้ชื่อแนวไรหรือว่าสาวโสดหรือว่าสาวแม่ฮ้าง หรือว่าสาวแม่ใหม่ยังบ่ทันได้ฮู้แล้วก็สิได้เข้าไปสอบถามสัมภาษณ์พร้อมๆกับ เอฟ ซี ให้ฮู้ไปพร้อมๆกันพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก่อนอื่นสาวาสนาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไปหาสาวโสดหน้าใหม่กับสาวาสนาว่าสาวโสดหน้าใหม่สวยงามส่ำใดให้ได้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเพื่อให้ทางหนุ่มๆได้ชมกันหลายๆคนเนาะป้าเข้าไปทักทายสบายดีขึ้นเลยเพราะว่าฮอดห้านขึ้นแล้วสบายดีเด้อเนาะอืมเธอ
ก่อนอื่นท่านอ่าสาวเมยก็สิขออนุญาตถามชื่อเอื้อยไปก่อนเนาะ
โดย
ชื่อว่าจังใดเนาะเอื้อย
แม่ซื้อเปิ้ลเด้อ
ชื่อเปิ้ล
ชื่อ
เจ้า
อ๋ออายุจักปีเอื้อย
สี่สิบ
สี่สิบปีแล้วโอ้
ป้าสี่สิบจักก็ยังงามแท้เนาะ
โดย
นี่เอิ้นว่าสี่สิบยังแจ๋ว
สี่สิบยังเจียว
เอ
นะ
อเนาะก็ก็คือแบบว่าอ่า
อืม
เอฟ ซี ของสาวเมยก็คือเล็งๆไว้หรือว่ามักก็คือรุ่นนี้ล่ะ
รุ่นสี่สิบเนาะ
แม่น
สามสิบก็งาม
แม่น
อ่าก็สิขออนุญาตถามอีกหน่อยเอื้อยเนาะก็คือทางเอื้อยนี่อ่าเคยสร้างครอบครัวมาแล้วบ่
เคยแล้ว
อ๋อตอนนี้เป็นจั่งใดครอบครัวซะ
ก็ได้แยกทางกันแบบถาวรแล้ว
อ๋อแยกทางกัน
โดย
เพราะว่าไปกันบ่ได้แล้วเนาะ
โดย
โดยโดยแยกทางกันนี่โดนแล้วบ่เอ่ย
ก็ได้ปีหนึ่งแล้วที่แบบว่าสมบูรณ์แบบ
อ๋อ โดยโดย
โดย
แต่แก่ยาวเวลามาก็ได้สองสามปีแล้วมาขาดได้ปีหนึ่งแล้วขาดถาวรเลย
แบบคือทาง
อ๋อแต่ก่อนก็แบบว่า
แยกกันอยู่จังซี่แม่น
แยกกันอยู่หักยังบ่ได้ขาดคักเนาะ
แม่น
อืม
อืมนี่เลย
แต่อันนี้ก็ถือว่าขาดถาวรเลยเนาะ
โดย
มีลูกนำกันจักคนซะเอ่ย
สองคนเจ้า
ผู้หญิงกับผู้ชายบ่
ผู้หญิงกับผู้ชาย
โอ
อ๋อลูกอยู่ใช่ป่ะนี่
้ ลูก
ลูกก็อยู่นำกันในเรือนนี่แหละเพราะว่าอยู่สามแม่ลูกนะมีลูกสาวกับกกก็ใหญ่แล้วผู้
อ๋อ
โดย
ใหญ่ผู้น้อยก็สิประมาณสิบปี
อื
อื
มโอ้ลูกชายลูกชายก็ถือว่าใหญ่เนาะ
ม โดย
อันนี้ก็คือทางเอื้อยนี่มาเช่าร้านบ่
แม่นล่ะเสาห้า
อ่าเป็นเดือนบ่เอ่ย
อืม
เป็นเดือน
เดือนเท่าไหร่ก็
ตกอยู่สองล้านปลายเด้
เดือนหนึ่งนะ
แม่น
อ้าวคือมาแพงแท้เอ่ย
แพงเพราะว่าแบบ เพิ่นก็แบบทำเลมันแหน่จั่งซี้นะ
ทำเลมันอยู่
อ๋อแบบว่า
มันก็อยู่ในในเมืองจั่งซี้
ในเมืองเนาะ
ในเมืองแล้วก็แคมทางเนาะ
แม่นล่ะแต่คันเราไปเช่าอยู่ออกนอกๆก็สิได้ถูกอยู่
แน
แต่อันนี้มัน่ในเมืองเพิ่นก็สิเอาแพงแหน่
มันก็สิเหลือใช้เหลือจ่ายอยู่บ่ล่ะเอ่ยคือมาแพงแท้
ก็ ก็เกือบว่า <laughs> ถูไถไปนี่นี่แหละจั่งเป็นหนี้เป็นสินแต่ว่าคันคันบ่เฮ็ดก็จักสิเฮ็ดอิหยังจั่ง
อืม
แม่นอยู่
ซี้เราบ่มีเงินเลี้ยงลูกเราเดะเราต้องหาเงินใช้จ่ายไปแต่ละมื้อจั่ง
บัด
แต่ละมื้อนี่ได้ได้เงินหลายบ่เอ่ย
ก็อิงตามลูกค้าเนาะเพราะว่าร้านมันก็หลายเดี๋ยวนี้ร้านเสริมสวยหลายแล้ว
โอ้ แม่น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 
โดยโดยโดย
แต่ก่อนร้านบ่หลายก็สิได้อยู่แต่เดี๋ยวนี้ก็
โอ้ก็ถือว่ารายจ่ายหรือว่าเช่าร้านนี่ก็ถือว่าหนักเดะเนาะ
แม่นล่ะ
แม่น
อันนี้ตกอยู่สองล้าน
สองล้านกว่า
ค่าน้ำค่าไฟต่างหากเดะค่า
อันนี้ค่าน้ำค่าไฟ
ตกอยู่สามล้านฮอดบ่
แม่นแม่นน่าจะ
เกือบ
สาม
ฮอด
มันแหละเนาะ
ล้าน
เพราะว่าค่าน้ำค่าไฟ
ลางเทื่อค่าซื้อของหั้นนี่เนาะ
อืม
แม่น
ว่าสิเช่าอยู่แถวนอกชานเมืองแฮ่งบ่ได้ลูกค้าบัดนี้
ยังบ่ได้ลูกค้า
อ่าเนาะนี่ในเมืองใครแน่
มันต้องได้เข้ามาอยู่ในเมืองจั่งซี้เช่าสูงแต่ก็จะมีลูกค้าให้เราได้ญาดชิงนำเพิ่นแหน่จั่ง
แม่น
โอ
ซี้นะพอได้เงินได้
แม่นอยู่
้
คำมาเลี้ยงลูกแต่ละมื้อ
โดยโดย
โดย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 
แต่ว่าบ่มีพอเก็บพอโฮมดอกคะแนนมันเนาะมันอิหยังก็แพงเดะค่าเช่าก็แพงจั่งซี้แม่น
ก็ดีกว่าบ่หาเนาะ
ก็คือทางเอื้อยก็เลยออกมาให้ทางพวกน้องสัมภาษณ์ในมื้อนี้ก็คิดว่าจั่งใด
เฮ็ดไป
ก็อยากได้ผู้มาเบิ่งแยงแหละเนาะดูแลค่าสร้างค่าสาจั่งซี้
เปิดใจ <laughs>
ยังว่าเปิดใจก็แม่นเนาะ
แม่นแม่นหลักๆก็แบบนั้นแหละ
โดย
เลย
ก็คือ
เพราะว่า
เป็นจั่งใด
อยากได้คนแบบมาดูแลหลักๆก็แหละอยากได้ว่าซั่นซะ
โดยเพราะว่าอยากสร้างครอบครัวใหม่อีกเทื่อนึงเนาะ
แม่นล่ะแม่นล่ะแม่น
เพราะว่า
ว่าง่ายๆก็คือทางเรานี่ก็เตรียมอกเตรียมใจมาก็เป็นปีเลยเนาะ
โดย
เจ้าแม่น
อืมก็เลยคิดว่าอยากมีอ่าคนใหม่คนคุยซะพอสร้างเป็นอ่าครอบครัวก็สร้างบ่เอ่ยเนาะ
โดย
สร้างแม่น
โดย
รุ่นใดอะคิดว่าสเปกเล็งๆไว้
อยากได้สเปกหลักๆอะไรก็ห้าสิบขึ้นเมือ
อ๋
ห้าสิบขึ้นเมือเนาะ
แม่นบ่มักวัยรุ่น
อ
เออ
เพราะว่าเราก็แก่แล้วจั่งซี้เราสิไปเอาใจวัยรุ่นก็คือสิบ่ได้นะ
สมมุติว่า สั้นก็สี่สิบสี่สิบห้าสี่สิบขึ้นไปรุ่นนั้นจ้ะเนาะเพื่อว่ารุ่นนี้ก็สนใจ
ก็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 ลมๆกันเบิ่งก่อนเนาะสี่สิบขึ้นไปก็ก็ก็ลมเบิ่งจั่งซี้นะ
โดยแม่
ลองคุย
แต่
แม่น
เบิ่ง
ว่าตามสเปกที่อยากได้อีหลีก็อยากได้ห้าสิบ
โดยโดย
ห้า
ขึ้นเมือ
แม่นแม่นแม่น
ห้าสิบขึ้นเมื่อเนาะ
เป็นพ่อร้างพ่อหม้ายบ่ติจั่งซี้
โดยแม่นล่ะเพราะว่า
โดย ได้เบิดเนาะ
แม่นขอ
อืม
เพราะว่า
แต่เพิ่นบ่รังเกียจเราแหละพอ
โดยขอให้รับที่ครอบครัวได้หรือว่าเป็นจริงเนาะ
แม่น แม่นแม่น
ถ้าสิเข้ามาหาทางเอื้อยเพิ่นก็บอกไว้ตรงนี้เลยก็ทางเอื้อยเพิ่นก็มีภาระเนาะ
อืม แม่น
โดย
เพราะว่าลูกคนสองคนเด้
แม่น แม่น
โดย
เออต้องรับลูกเพิ่นได้
โดย แม่น
สองมาก็
โดย
หลักๆแหละ
คือทางเอื้อยเพิ่นก็ก็คือว่าแหละอยู่ในร้านเสริมสวยนี่แหละ
โดย
เนาะก็หาเวลาไปก็ทางยาก
ก็ยากยาก
โดย
อ่ะสมมุติว่ามีหนุ่มไทยส่วนหลายเพิ่นให้แบบไปอยู่ไปฝั่งไทยพู้นเฉยๆคิดว่าไปได้บ่
ค่ะอันนี้ขอลมกันไปก่อนเนาะสิตอบว่าได้โลดก็คือสิบ่ได้จั่งซี้นะเราก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นแบบใดนิสัยแบบใด
โดย โดยโดยโดย อ่าแม่นแม่นช่องมาเราก็ยังบ่รู้อนาคตเนาะ
แม่นแม่น
โดย
บางเทื่อเราอาจสิลมกันแล้วบางเทื่อเราอาจอ่าสิไปอยู่ไปๆมาๆ
โดย
นี่ก็ได้เนาะสองสามเดือนมาเทื่อหนึ่ง
บางเทื่อลมแล้วบัดถูกใจฮ้วยไปโลดก็ได้จั่งซี้นะ
แม่
แต่ว่าก็ให้เป็นแบบว่าเวลาโลดน่ะซะไปจั่ง
แม่น
โดย
ซี้นะเราสิเว้าก่อนก็บ่ได้
โดยโดยแม่นแม่นแม่น
โดย
แม่นสมมุติเราเว้าไปแล้วเราเฮ็ดบ่ได้มันก็บ่คักเนาะ
แม่นเป็นการคิดตัวจั่งซี้
ก็มีแต่ให้ลมกันก่อนเนาะ
โดย
โดยโดยแม่น
บางเทื่อหนุ่มๆไทยมาบ่มานั่นเปิดร้านอยู่ไทยเครื่องมือเครื่องมีแล้วเนาะเอาลงทุนให้ซั่นซี่ไปก็มีเนาะ
เทื่อก็ไป
แม่นอ่าบางเทื่อเราไปพู้นเราเฮ็ดอ่ บางเทื่อมันได้มันดีนะมันได้ดีเนาะเฮาก็เฮ็ดได้เนาะ
มัน แม่นอยู่
บางเทื่อคือทางเอื้อยเพิ่นนี่เนาะเพิ่นเปิดอ่าในร้านเสริมสวยเด้พ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นมีฝีมืออยู่แล้ว
อยู่ในแถวเซโนนี่เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ที่ทางเอื้อยเปิดมานี่ได้จักปีเลยอยู่ในนี่
อยู่นี่บ่ฮักฮักก็ครบปีหนึ่งที่ย้ายมาอยู่นี่
แม่น โอ
โดย
แต่ก่อนก็ย้ายไปย้ายมาแล้วเฮาเซาจังซี่นะเซาห้านเพิ่น
้ โดยโดย
อ๋อ
หม้อง
บัดนี้
แต่ก็คือเอื้อยนี่ก็เคยเฮ็ดร้าน
ใดสิดีก็เซาไปเนาะ
แม่น
เสริมสวยมาก่อนแม่นบ่
แม่นแหละแม่นแหละ
โอ
อ๋อ
้
เฮ็ดเสริมสวยมานี่สิบแปดปีแล้ว
โดย อ๋อแบบนี้เป็นอาชีพ
อืม
แต่แม่นแม่นเพราะบ่มีอาชีพอื่นเลย
หลักเลยเนาะ
มีแต่นี่เนาะ
อืม
เฮ็ดมาจนเฒ่าจนอายุสี่สิบตั้งแต่อายุโอ๊ยยังเป็นสาวแหละ
อืม
โดย
โดย
เริ่มเฮ็ดมา
โดย มักเนาะเอ้ยเนาะมักในด้านนี้เนาะ มักสวยมักงาม
มักในด้านนี้จนแบบบ่ได้เลือกทางอื่นเลยบัดสุดท้ายแล้ว
แม่น
เฮ็ดหยังก็บ่ได้นอกจากงานอันนี้
ความหมายนี่ถ้าเฮามักงานตัวใดเฮาก็ต้องเฮ็ดในงานตัวนั้นเนาะแม่นผู้บางคนนี่บ่มักแต่งบ่มักหยังนี่เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้เด้อเออ
<laughs> มุ่งมั่นเนาะ โดย
โดยแม่
มีแต่คนมักอ่าสวยมักงามเท่านั้นเด้อเปิดร้านเสริมสวยได้นี่
เลย
ทางเอื้อยเพิ่นสี่สิบนี่โอ้ยังงามเด้
ยังตึงยังหยังอยู่เนาะหน้าตาบ่ได้มีแบบย้อยย่น
เออแบบ ประมาณ
ขอบใจเด้อ
เลยหั้นนะ
แม่นประมาณสามสิบห้าคิดว่าสามสิบ
ขอบใจขอบใจ
<laughs> คำคนบอกว่าสี่สิบสาวาก็บ่ได้เชื่อได้นี่คิดว่าประมาณสามสิบปลายหน่อย
ห้าหรือว่า แม่นแม่นอึ้งเลยเด้
แม่นสิคิดหม้องนั้น
นะเอ้ย
อืมสองมาคือเอื้อยเรานี่เป็นคนแบบว่าอวบอะ
ดูแลตัวเองดูแลหุ่น
แม่น
แม่นดูแลตัวเองเป็นคนอวบเด้
ได้เนาะ โดย
ตุ้ยได้บอกไว้เลยว่าตุ้ย
มัน บ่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 
<laughs> บ่
แม่นอวบ
ตุ้ยเอื้อย เป็นคนอวบ
<laughs>
เลยเฮ็ดให้มีน้ำมีนวลแล้วก็บ่เฒ่าแล้วก็
แม่น
คือสิว่าจังยังแจ๋วหั่นล่ะปะเอาง่ายๆซะเนาะ
ทาง ทางสเปคนี่แบบไรก็ได้บ่คือจังไดสเปคเลย
ก็แบบใดก็ได้พอแต่เข้าใจหักว่าซั่นซะ
อ๋อบ่ติสู
เออ
เข้าใจเอื้อยหลายที่สุดเท่านั้นแหละ
โดย
โดย
บ่มีว่าสเปคต้องอีหยังหลายหลักๆก็มีแต่ขอแต่อายุส่ำที่เว้ากับ
โดยโดย
โดย
พวกน้องนั่นแหละ
แล้วก็อันเขาแล้วก็ฮักจริงใจพร้อมเนาะบ่
โดยโดยโดย
แม่นแม่น
ให้มีครอบครัวอยู่แล้วก็บ่ให้มาล่มแบบนี้
บ่แล้วบ่บ่ให้
แม่นแม่น
เอาแต่คนโสดเนาะ
มาลมอยากได้แต่คนโสดบ่
แม่น
โดย
ฮ้างบ่หมาย
คือว่าเอื้อยนี่มีเฮือนเป็นของตัวเองนะบ่
แม่นล่ะมีอยู่
เพราะว่าสร้างตะกี้เพิ่นแหละเนาะ
มี แต่ว่าก็ยังบ่แล้วดอกคะแนวเฮ็ดหาเงินเจียดเวลาไปเฮ็ดเรือนแหน่ยังก็ยังเป็นตูบอยู่บ่เป็นเรือนสำนักเรือนยังน้อยๆอยู่
ก็ก็ยากก็บ่
อ๋อยังเฮือนน้อย
ยังบ่ได้แล้วหยังเลยแต่มีดินน่ะเป็นดินของตัวเอง
เป็นหยัง
อ๋อดินพ่อแม่ปันให้บ่
โดยโดยเข้าใจแล้วเนาะ
ได้ซื้อเองสร้างกับครอบครัวแหละบัดนี้เพิ่นเพิ่นว่าแยกทางแล้วเพิ่นมอบให้ลูก
ซื้อเอง อ๋อ
โดย
ก็ถือว่ายังอยู่นำลูกเนาะ
แม่นแม่น
โดย
อยู่นำลูกจังซี่ซะ
ก็
โดยแม่น
ดิน
มีแต่ว่า
ละแม่น
ลูกเนาะว่าซั่นซะ
ของลูกเนาะ
แม่น
แม่ละดินเคยสร้างกับผัวก่อนสินะแล้ว
อืม
เลิกลากันไปแล้วเพิ่นก็มอบให้ลูก
ก็มีแต่ทางเอื้อย
แม่น
เมื่อจากกันด้วยดีจังซี่นะ
ถ้าถ้า โดย
โดยแม่น
บ่เอาหยัง
ถ้าสร้างครอบครัวใหม่เอื้อยก็สร้างเอาใหม่เนาะเอื้อยเนาะอันนั้นก็ให้ลูกไป
แม่นหาใหม่แม่นแหละ
โดย
นี่แหละจึงว่าอยากได้คนที่มาเข้าใจอะนะ
เอื้อยนี่เปิดใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
แม่น
บ่ได้ตัวบ่ได้ต้มมีแต่ว่าเอาแท้ถ้าเพิ่นฮักจริงเนาะ
เอาแท้
ว่าอายุซ้ำนี้แล้วก็ถือว่านิ่งได้พอเนาะ
อืม
เพิ่นก็อยากได้ครอบครัวอีดีรอเพิ่นว่าแต่ละมื้อก็ซักแต่หัวลูกค้าเกาแต่หัวลูกค้าเนาะ
บ่มีเวลาที่ว่าต้องไปหลิ้นไปเที่ยวไปกิน
บ่มีเวลาลมว้าว
แม่น
สังคมบ่มีบ่ได้ไปเฮฮาปาร์ตี้บ่มีเวลานั่นเพราะว่า
เพราะว่าถ้าเทศกาลก็เกาแต่หัวลูกค้าอย่างเดียว
แม่ จนกล้ามนี่นะ เก่าอยู่จังซี่ตลอดจนกล้ามขึ้นแล้วนี่นะ
โดยโดยแม่นแม่นแม่น
เพราะว่าถือโอกาสแบบว่าเฮาหาเงินช่วงนั้นเทศกาลเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นแม่นโอ้
แม่น เพราะว่าคันสิได้ก็น่าสิได้ช่วงนี้ล่ะเนาะเป็นช่วงเทศกาล
โดย
ก็นั่นแหละ
เพราะว่า
มันก็บ่บ่ค่อยมีได้ช่วงนี้ส่วนหลายสิเป็นงานดอง
ได้ตอน
ช่วงแล้งเนาะ
แต่แล้วเกี่ยวข้าวแล้วสิมีงานตลอดแต่สิได้ช่วงนั้นน่ะแต่ช่วงนี้ถามมาได้บ่ก็
โดย
ก็บ่
ทูๆไทย
น้อยๆแม่นๆบ่ได้เต็มที่
บ่ได้เต็มที่ปานใดพอจะได้ให้ค่าห้านซื่อ
ๆอ๋อ
แม่น ถ้าว่าคือช่วงคือสาวเมยเว้านี่คือว่าลูกค้าสิหลายเด้อเพราะว่ากับเขาเลิกอันกลางคืนสิบเอ็ด สิบสองโมงเนาะปิดห้างช่วงแม่นบ่เอ่ยเออแม่นล่ะ
ๆแม่นแม่น แม่น เพราะว่าลูกค้าจะมีเวลาแต่ประมาณหม้องเจ็ดโมงแลงจั่งซี้เขาเลิกแต่ราชการมาเขาก็จะมาซัก
เพิ่น อ๋อ มาเสริมสวย
แต่ว่าวันชินดับนี่เนาะขอโทษเนาะเอ้ยเนาะเอ้ยยังเปิดเนาะปกติเขาเจ้าบ่ได้
เปิดย้อนความจำเป็นปกติ
แม่น
อ๋อ
คนลาวมันสินดับจะบ่เปิดร้าน
แม่นแม่นแม่นนึกนึกว่าเปิดช่องมาคือเขาเจ้าบ่ได้
อ๋อ
แม่นแม่น
ซาหัวเด้มื้อนี้
โดย
แต่เอื้อย
มีมีคนซาหัวบ่
มีมีมี
มีอยู่เนาะน้อย
คนมีก็มี
เพราะว่า
คัก
เดี๋ยวนี้เนาะคนสมัยใหม่
คนบ่ถือก็มีเนาะ
แม่นแม่น
ก็หลายแล้วเนาะเขาบ่
เออ
แม่น
ถือเด็กน้อยวัยรุ่นเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อหลิ้นมื้อเที่ยวจั่งซี้เด้
แม่น
เขาก็เลยอยากซะเนาะ
เอื้อยก็ต้อง แม่นก็เลยแหกกฎว่าวันศีลก็อย่ามันได้เงิน
<laughs> จำเป็นคือกันเนาะบัดนี้เจ้าของห้างก็
แม่นแม่นก็แหกคือกันเออว่าบางคนเนี่ยก็เจ้าอันข่าวพรหานปุ๊บเฮ้ยวันนี้วันนี้กับวันชินนะกลับเลยทั้งที่ทั้งที่ก้มหัวลงแล้วก็ยังกลับเลยบางคนน่ะก็จะถือ
<laughs>
บ่แต่ก่อนก็จะเป็นแบบนั้นแต่เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วมันจะมีแต่เด็กน้อยวัยรุ่นขึ้นใหม่แล้วเขาเจ้าบ่แม่น
ได้เออ แม่น วัยรุ่นขึ้นใหม่แล้วก็บ่ทู่บ่บ่ถือหยังเนาะพอเด็กแบบเออข่อยคันหัวอยากให้เข้าห้างแบบนี้เนาะ
แม่นแม่นเขาบ่สนใจ
สระหัวหัวห
จบเลย
ข้อยอยากงามข้อยอยากไปหาผู้บ่าวจั่งซี้ข้อยก็ต้องไปเข้าร้านเนาะ
นึงเท่าไหร่ใช่ <laughs> ฮะเอ้ยหัวเท่าไหร่สระหัวนะ
แม่นแม่น
ซาหัวธรรมดาก็ซาเป่าแห้งซื่อๆก็สามสิบพันกีบ
อื
เออโดยโดยโดย
มแบบ แบบยืดแบบหยังกันไรราคาบ่คือจังได
แม่นแหละอิงตามผมเส้นผม
อ่าสาวาสสิมาที่หนึ่งเลย
อืม เพราะว่าฮู้แล้วว่าฮู้จักกับเอื้อยกันน่ะเนาะบัดหน้าบัดในก็สิมาอุดหนุนขึ้นอยู่ดอก
โดยแม่นล่ะ
เจ้ามาเด้อ
แม่นแม่นแม่นทางเราก็สิมาอ่าแวะหาอยู่เนาะ
แม่น พอได้คุยกับเพิ่นแน่ก็พอได้เว้าเรื่องผู้บ่าวกับเพิ่นแน่เนาะ
โอ้แม่นแม่นล่ะแม่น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 
<laughs> คุยไปแล้วเว้าไปโดนเพราะงั้นเนาะผมใหม่ <laughs> เรื่องเรื่องผู้บ่าวเด้ค่ะมันกำลังอินเดิฟเนาะ <laughs> นั่นแหละคือว่าทางหนมประเทศหนมต่างประเทศก็คุยได้คะแนนว่าอันเพิ่นเข้าใจทางครอบครัว
แม่นแม่นแม่น
แม่นแหละเข้าใจแล้วก็ลมกันไปรู้เรื่องเนาะไปกันได้จั่งซี้นะ
เนาะ โดย
เพราะว่าหลักๆเราเราเราก็เป็นแม่ฮ้างจั่งซี้นะก็สิยากแหน่เนาะบางเทื่อเนาะ
แม่นเฮาก็สิเลือกบ่ได้
ก็อยากได้คนจริงใจหั้นแหล้ว
โดย
แบบบ่มาตั๋วบ่แม่นว่าสิมีลูกมีเมียแล้วมาตั๋วมาต้มเอออยากมาไปซี้นะตั๋วว่า
อืม
โดย
บ่มีเมียข้อยบ่เอาไปนะบ่อยากได้เพราะเราอยากสร้างเด้
โดย นั่นแหละก็คือว่ามีในห้างนี่อุปกรณ์นี่มีหยังแหน่เอ่ยที่ว่ายังบ่ทันได้ครบ
คนหลายอย่างเลยอบไอน้ำก็ยังบ่ได้
อืมแม่เออไปนำเอื้อยก็บ่มีเนาะ
อ๋อ
แม่นละบ่มีเพราะว่าเพราะว่าคันถ้าลูกค้าอยากอบไอน้ำอิหยังก็แบบทุนเรามันบ่เพียงพอจั่ง
แนมหาก็บ่เห็นเนาะ
อ๋อ
ซี้นะ
โอ้ใบน้ำนี่ซื้อนี่แพงบ่เอ่ย
ก็ ก็สิประมาณ
มันอิงตามราคา
อิงตามราคาแต่ว่าราคามันก็ถ้าว่าส่งอยากได้ดีอันนี้ก็หม้องหมื่นพู้นแหละ
อ๋อถ้าเพิ่นถ้าเป็นซีดีเนี่ยก็หมื่นเป็นหมื่นเนาะ
แต่หลักๆอันนี้ก็อยากได้รถเที่ยวเวียกนั่นแหละเพราะว่ามันดึงกันเนาะ
อ๋อเอาเอ่ยบ่ได้มีรถบ่ซะ
หาเงินบ่บ่บ่มีมีรถคันเดียวแหละยากกันทางลูกสาวก็ไปเวียก
อ๋อบัดทีนี้ก็ได้ย่างบ่นี่นี่นะแต่ละมื้อนี่
แม่ ลูก สาวมาส่งอยู่นี่แหละก็ตอนแลงบางเทื่อลูกสาวเลิกค่ำก็ต้องได้ท่า
อืม
ต้องได้ท่าลูกสาวจนกว่าลูกสาวมาสิมารับ
ยังอุปกรณ์นี่ค่ะหลายอย่างรถขี่มาทำเฮ็ดมาเวียกนี่เนาะแล้วก็
เพราะ แม่นแม่นแม่น
รถถีบไฟฟ้ายังใครเนาะ
รถถีบไฟฟ้าก็ยังดีเด้อที่ว่าบ่ได้นั่นก็เนาะพอได้
คันอื้อแม่
ก็ได้ได้ก็ดีรถถีบไฟฟ้าก็ดี
เที่ยว โดย
แต่คิดอยากดาวก็ย้านปัญญามันมันมันบ่ได้จังซี้เพราะว่าเพราะว่ารายจ่ายมันหลาย
มันหลายอย่างเนาะเอ้ยเนาะ โดย
ถ้าเราสิไปดาวน์รถมาย้านแรงเราบ่ถึงจังซี้นะ
แม่นเพราะว่ากำลัง
โดยแม่น
ช่วงนี้เพิ่นก็บอกช่วงนี้เพิ่นประคองห้านไปก่อนช่วงนี้เนาะ
เขาก็ผู้เดียวเนาะ
แม่นประคองร้านแล้วได้กินได้อยู่ให้ลูกเพราะว่าลูกก็สิเข้าโรงเรียนแล้วเด้ผู้น้อยค่ะ
โดยโดย
ก็ต้องได้เก็บเงินไว้เนาะเพื่อจำเป็นต้องค่าใช้จ่ายอยู่โรงเรียนก็หลาย
อืม โดย นั่นแหละก็มีแต่ขาดเรื่องกับรถกับอันโอ้ไม้น้ำที่จำเป็นในนี่นี่ตอนนี้เนาะ
แม่น แม่น เจ้า
เตียงนี่ก็
อืม
เตียงนี่ก็อยาก
ถ้าซื้อสดยังหกหมื่นอันหกพันพุ่นเด้เนาะหกเจ็ดพันพุ่น
ก็อยากเก่าแล้วเตียงแต่ก็
แต่ก็พอได้
เออพอสู้ได้อยู่
ก็ยังสู้ได้อยู่
เนาะ
แม่นพอได้
แม่น
แต่ว่า
อยู่
เพราะว่ามันหลายปีเดี๋ยวนี้
ถ้าเครื่องมือบ่ครบก็บ่คักบางเทื่อเพิ่นต้องอยากอบอยู่แล้วลางคนเขาอบไม้น้ำเนาะ
แม่นแม่นแม่นอบยืดก็ต้องอบได้เออยืดน่ะ
แม่นต้องได้โอม
แม่น
เอ้าแล้วเอ้ยสิยืดผมยังได้บ่อบบ่ซะ
ก็ได้ไปยืมของน้องสาว
ให้ไปยืมไปยืมมาเนาะ
ค่ะแม่นแล้วก็มื้อนี้มียืดผมมื้อใดเขาเจ้าสิพอสามวันแล้วก็จะจังมาล้างจังซี้เราก็ต้องรู้เลยเด้ว่าลูกค้าเรามีมื้อนี้คิว
อืม
อ๋อลำบากลำบนการย่างไปหายืมมันนี่ผู้อันอบไม้น้ำนี่ก็พอแล้วเนาะ
มื้อนี้เราก็ไปเอามา เจ้า
อื
แต่ก็จำเป็นเฮ็ดได้ใดซะมัน
ม
จำเป็นทางเพิ่นก็บ่ทันได้มีทุน
ก็เดียวว่าให้ลูกค้านั่งตากแดดเด้อว่าซั่นเนาะ
<laughs>
เออมาตากแดดมันจะได้ออร่าผมมันจะนุ่มลื่นอันนุ่มเอ่อนุ่มว่าซั่นบ่แม่นเด้อเนาะ
ตัดแต่ผมมายิงบ่เอ่ย
แม่น
อ๋อผมผู้ชายบ่ได้ตัด
ตัดแต่ผมผู้หญิง
สบายตัดบ่มัน
ยังบ่ได้ตัดมื้อนี้มื้อหน้าก่อนเนาะ
มื้อนี้มันเป็นมื้อยอดผ้าได้นี่
<laughs>
สินดับเนาะ
นี่มื้อนี้สิหามื้อนี้สิหาหนุ่มๆให้เพิ่นก่อนมื้อนี้
เด้อ
เจา
ให้หนุ่มๆมาอุดห้นุนหรือว่าถ้าสนใจอยากลงทุนช่วยเพิ่นหรือว่าจังใดก็ติดต่อมาได้เนาะทั้งเอ้ยก็เด่นเพจเด่นไลน์อยู่บ่
ติดลายเจ้า
โอ้เดี๋ยวจะเอาเฟซกับไลน์เนาะ
เด่นไลน์เนาะ จะเอาไลน์ให้มาให้ทางหนุ่มๆเพิ่นพอได้ว่าติดต่ออยากขาดเรือยังช่วยเรือกันไปหรือว่าอยาก เอาไปสู้เป็นแฟนเนาะหรือว่าจังใดก็คุยกันไปเนาะเรื่องนี้เนาะ
โดยแม่นละ
สาวาสนากับทีมงานก็มีหน้าที่แจกให้อย่างเดียว
เจ้า
กะหั่นกะชุมเจ้าสิหักกันแบบไรก็ล่มกันเองบัดนี้เนาะ
แม่น ถ้าอยากได้ก็ทักแชตมาเลยเนาะคือว่าทางเฮาก็สิได้เอาอันเฟซหรือว่า
<laughs> โดยโดย
ไลน์ เอื้อยเพิ่นให้เนาะ
โดย
บ่ยากดอกนะคะ
อืมนั่นแหละเนาะสาเหตุเนาะ
เจ้า
โดย
เพราะว่าอยากสร้างครอบครัวอีกครั้งหนึ่งลองเบิ่งเนาะ
ก็เห็นหลายคู่หมู่เพื่อนก็ว่าได้ดีก็มีหลายเนาะ
โดย
อยู่นำทางพวกน้องนี่แหละหาให้ก็เห็นก็ได้ดีหลายจังซี้
โดย
อืมได้ผู้ผู้บ่าว
บางเทื่อก็ไล่ ลางคน
แม่น
อยู่เมืองนอกบ่แบบนี้นะ
ยังบ่เคยมีแฟนแบบนี้หั้นนะบัดนี้เปิดใจแล้วก็มีแฟนเลยลางคนก็เนาะ
แม
หลาย
แม่
่น
คนได้
นได้เป็นเรือนเป็นซานจังซี้หั้นน่ะได้สร้างผู้พาสร้างภาษาก็หลาย
แม่น โดย บางทีเพิ่นบ่เห็นแบบว่าเฮ็ดแต่งานแบบนี้เพิ่นก็บ่ได้เปิดโลกกว้างก็บ่มีเนาะ
แม่นแม่นเพราะว่าเวลาเราบ่มีก็เลยอยากแนะขอน้องๆนี่แหละ
เปิดใจแล้วก็สิได้ฮู้ว่าโสดว่าบ่โสดบัดสิได้ฮู้วันนี้แหละวันนี้เนาะ
อ่ะ เออ แม่นแม่นโดย
อื พอใดสนใจก็ขึ้นก็ทักทายเข้ามาทั้งเอ้ยขึ้นกัน นิสัยขึ้นก็ถือว่าโอเครับแขกรับคนได้ดีเนาะ
โดย
ทั้งเอ้ยก็เว้าตรงไปตรงมาอะไรอะไรบ่มีขึ้นก็เว้าว่าบ่มีเนาะ เรื่องรถล่างก็ยังบ่ทันได้มีขี่รอรถคันเดียวก็ยากกันไปยากกันมา
ญาติกันไปญาติกันมาอยู่กับลูก
<laughs> ลูกก็เฮียงเฮียนอยู่บ่จังไร
เฮ็ดเวียกแล้วเพราะว่าเพิ่นเพิ่นต้องออกโรงเรียนมาซอยแม่หาเงินเด้เพราะว่าครอบครัวมันบ่มีไผต้อง
อ๋อ
โดยโดยโดย
มาค้ำจูนเด้มีแต่สองแม่ลูกจังซี้
สั้นก็บ่ไหวคำลูกบ่ซอยเนาะ
แม่นลูกสาวซอยหลายๆซั่นก็บ่รอด
ดีขึ้นน้ำลูกหน่อยนึง
โดยโดยโดยเดี๋ยวได้สักสักว่า มีหยังถามบ่
ก็บ่ได้เว้าอย่างไรจะยันรบกวนเอื้อยขึ้นน้อยจังเทื่อลูกค้าลูกหยังขึ้นมาจังได๋สิยากโซ่เนาะ
แม่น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 คือเฮาก็
ก็ให้โอกาสหน้าโอกาสในพอแหละจังมาใหม่จะเอาไลน์เมื่อแจกให้ทางหนุ่มๆเนาะ
ว้าน้ำตาข่อยเยอะ
ให้เพิ่นทักทายเข้าหากันเองคุยกันเองครับเพิ่นเด้อคุยนำเพิ่นแน่
อ้าว
<laughs> เลยสบายด
สบายดีเอ้ยโ
สบายดี
ี
ดย
โดยเนาะทางเอื้อยเพิ่นก็เป็นช่างเสริมสวยเพิ่นก็เพิ่นก็เฮ็ดอายุเพิ่นก็สี่สิบปีได้แหละเนาะทางเพิ่นนี่ก็ บ่ทันมีครอบครัวเพิ่นเลิกลากันไปก็มีลูกสองคนสามีห่างลูกสองแต่ว่าสาวเสริมสวยก็ได้หุ่นหน้าตาผิวพรรณก็ยังโอเคเพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่ว่ามักสวยมักงามดูแลตัวเองอยู่แล้วเนาะเพราะว่า เพิ่นแบบอายุสี่สิบหรือมีลูกก็ยังงามอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสาวเสริมสวยเนาะถ้าน้องๆท่านใดสนใจสาวเสริมสวยก็ทักเพจทักไลน์สวาสนามาเนาะแล้วก็สวาสนาก็สิได้แนะนำให้ว่าจังใดเนาะเพราะว่าทางเพิ่นนี่ก็ขาดเคินเรื่องรถล่างหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่ว่าเพิ่นเสริมสวยกันยังบ่ทันได้ครบเครื่องอบไอ้น้ำก็บ่มีเวลาสิยืดผมแต่ละเทื่อต้องไปยืมน้องเพิ่นว่าเนาะย่างไปย่างมาเพราะความจำเป็นที่มันบ่มีเพิ่นเว้ากันน่าสงสารเพิ่นอยู่เด้เนาะ นั่นแหละ ถ้าน้องๆมีธุรกิจว่าอยากเอาไปอยู่ไทยนำถ้ามีงานแบบว่าเพิ่นจะเปิดห้างให้อยู่ไทยไปเสริมสวยเมียงอยู่ไทยกะลงทุนให้กะ ทักทายเขาหาเพิ่นแล้วก็พูดคุยกันได้เนาะทางอัน เพิ่นกะสิคุยลองเบิ่งถ้าถูกอกถูกใจเพิ่นไปนำก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเพราะว่าลูกเพิ่นก็ใหญ่แล้วเนาะถือว่า ลูกก็ดูแลตัวเองไล่ไปส่วนหนึ่งแล้วทำงานได้แล้วก็บ่มีปัญหาเรื่องลูกของเพิ่นเนาะ เรื่องนี้ตัดออกไปเพราะว่าทางมีแต่ทางเพิ่นนี่กะ สร้างครอบครัวใหม่ลองเบิ่งเทื่อ เพิ่นก็ยังหนุ่มอยู่บางทีอันได้ดีขึ้นกว่าเก่ามีครอบครัวใหม่มีเฮือนมีซ่านเป็นของตัวเองก็มีเนาะบางทีไปอยู่น้ำกันก็หาเงินหาข้ามซอยกันเพิ่นก็เป็นแม่ยิ่งที่ขยันขันแข็งอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะโดยจังใดก็ทักเพชรทักไลน์สวาสนามาเนาะอยากได้เพชรอยากได้ลายเพิ่นก็สวาสนาแจกให้ถ้ามีก็ว่ามีบ่มีก็สวาสนาก็สิบอกอีกเทื่อนึงเนาะ ไปสวาสนาก็สิบอกอย่างไรกลับบ้านกันเนาะมันเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆ สิได้ลำลาไปตรงนี้แหละสิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ